วันนี้เรามาต่อที่มังงะเรื่องใหม่กัน ผมไม่รู้ชื่อนะว่ามังงะอะไร งั้นไปดูกันเลยนะครับ การปราบปีศาจเราไม่ได้ทำเพื่อสิ่งใด เราเองก็คิดไม่ถึงเช่นกัน ว่าสาเหตุที่ทำให้เรามาโลกใบนี้ได้ มันช่างน่าขันสิ้นดี เทพทั้งสวรรค์ล้วนแต่เป็นมารเหรอ ฮึ และเราก็คิดไม่ถึงเลยว่าตัวเรานั้นจะ พวกเราจงจำเอาไว้ ที่ข้าตายวันนี้ ข้าไม่ได้ทำเพื่อโลกใบนี้ และก็ไม่ได้ทำเพื่อใครทั้งนั้น ข้าตายเพราะข้าเบื่อโลกใบนี้ต่างหาก โลกบ้าๆที่แสนจะน่าเบื่อนี้ อาจารย์ ข้าจะกลับไปใช้ชีวิตที่โลกของตัวเอง เด็กน้อยทั้งหลาย ไว้เจอกันภพหน้า กำจัดปีศาจ อัปสกิล และฝึกลูกศิษย์เป็นเรื่องที่ข้าทำหลังจากมาโลกใบนี้ ระหว่างนั้นเรื่องน่ารำคาญมีไม่น้อยแต่เรื่องสนุกสนุกก็มีเยอะดี เจ้าลิงบ้าดูแลพวกเด็กๆให้ดีด้วย อย่าให้การตายของข้าต้องสูญเปล่า อืม ไม่คิดว่าฉันจะมีวันนี้ วันที่ฉันยอมตายเพื่อคนอื่น จงมีชีวิตต่อ หนึ่งปีที่แล้ว ฉันคือพระถังซัมจั๋ง เจ้าโง่ที่โดนระบบลักพาตัวมาจากศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ฉันกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้ว่าควรรับมือยังไงดี อืม อาเจ้าลิงที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ มันไม่ยอมสนใจฉันเลย คำเตือน คำเตือน ปราบซุนหงอคง ภารกิจยังเหลือเวลาอีก สามสิบ นาที กรุณารีบทำภารกิจให้สำเร็จ หากภารกิจไม่สำเร็จ ผู้ใช้งานจะไม่มีวันได้รับรางวัลภารกิจนี้อีกตลอดไป ยังจะมีหน้ามาแจ้งเตือนอีก ห่วงทองมง ห่วงทองมงคลคนที่กวนอิมให้มา มันต้องเป็นของปลอมแน่ๆ สารภาพมาดีๆว่ามันคือของปลอมใช่ไหม ผู้ใช้งานแสนโง่โปรดระวัง นี่ไม่เป็นโลกไซอิ๋ว แต่เป็นโลกเสียอิ๋ว เรื่องทุกเรื่องล้วนมีความเป็นไปได้ทั้งหมดในโลกใบนี้ ผู้ใช้งานกรุณาอย่านำสองโลกนี้มาปะปนกัน นับถอยหลัง ยี่สิบห้า นาที ไอ้ลิงเวรนี่ก็ด้วย เจ็ดวันที่ผ่านมาข้าพูดดีก็แล้ว ทำดีก็แล้ว ข้าย่างเนื้อให้แก เด็ดลูกท้อให้แก ขนาดกล้วยยังปอกเปลือกให้เลย แต่แกยังไม่ยอมใส่ห่วงนี้ แล้วไปกับข้าดีๆสิ เจ้าคิดว่าข้าโง่หรือไง ถ้าข้าใส่ห่วงนี้เท่ากับข้าต้องเชื่อฟังคำสั่งของยูไลนะ ข้าไม่มีทางใส่มันแน่ ไม่มีวัน ภารกิจปราบซุนหงอคงยังคงเหลือเวลาอีกเพียงแค่สิบแปดนาที ไหนในนิยายเขียนเอาไว้ว่าหงอคงที่โดนทับอยู่ในภูเขามันเจ็บปวดจนจนตายถึงกับร้องขอชีวิตอย่างน่าสงสารไง ข้าไม่เข้าใจว่าทำไมเจ้าต้องเอาข้าไปด้วยทั้งๆที่วิชาของเจ้ามันสูงกว่าข้าซะอีก คิดว่าฉันอยากจะเอาแกออกมานักหรือไง ก็ต้องเป็นเพราะระบบสั่งมาสิ โลกบ้าๆนี้มันทำให้ฉันเปลี่ยนความคิดได้ทุกวันเลย ช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้ ข้าเองก็คิดได้แล้ว ข้าถ้าขัดขืนไม่ได้ ก็ต้องสนุกไปกับมัน พอข้าคิดแบบนี้ได้ จู่ๆข้าก็รู้สึกว่าการใช้ชีวิตใต้ภูเขาแบบนี้มันก็สนุกดี จะหมดเวลาแล้ว ไม่ได้การละ ถ้ายังไม่ได้ซุนหงอคงมาอยู่ฝั่งฉันอีก ฉันจะอยู่รอดไม่ได้เกินสามวันแน่ๆ ข้าจะถามเจ้าเป็นรอบสุดท้าย เจ้าจะยอมไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกับข้าดีหรือไม่ ไม่ไป การเดินทางครั้งนี้ เจ้าจะอยาก หรือไม่อยาก ก็ต้องไป แค่นี้ก็ ข้าคือ สัตว์ของพระยูไล มังกรผนึก ผู้ทำลายผนึก ตาย วันนี้ ต่อให้ยูไลมาห้ามข้าเอง ไอ้ลิงบ้านี่มันก็ต้องไปกับข้า โอ้ วิธียั่วโมโหของข้านี่ ได้ผลดีเหมือนกันนะ จบแล้วนะครับตอนที่หนึ่งต่อกับตอนที่สองกันเลยนะครับ ผู้ขัดขืน ตาย ว้า แกต่างหาก ตาย ทูม อเมตาพูด ปลดผนึก หนึ่งสำเร็จ ความสุขระดับเต็ม หมดเวลาการทดลองใช้ ต่อจากนี้หวังว่าผู้ใช้งานจะสามารถเพิ่มระดับ ให้ไปอยู่ระดับเต็มได้ด้วยตัวเองนะ จุ๊บจุ๊บ หา อะไรคือหมดเวลาทดลองใช้ ไอ้ระบบบ้า แกหลอกซาน ก่อนหน้านี้ไม่เห็นจะบอกเลยว่ามันมีเวลาจำกัด บอกไปแล้วแต่ผู้ใช้งานไม่ได้ตั้งใจดูเอง ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลมือใหม่ ความสุขระบบเต็ม ผู้ใช้งานจะได้รับ รู้ความสุขของคนอื่นที่ฝึกวิชาระดับเต็มหรือระดับเก้าเก้า จุดสูงสุดของชีวิตอยู่ใน กำมือของคุณแล้ว ขอโทษที เออ อือหือ ไอ้ระบบเวร ฟู ถึงแม้ว่าจะฟื้นฟูกลับมาได้แค่นิดเดียว แต่อย่างน้อย ข้าก็ ออกมาได้แล้ว เกิดอะไรขึ้นเจ้าลิงนี่มันกำลังทำอะไรอยู่ อัก กะแกหลอกข้า ก็เหมือนที่ยูไลหลอกข้าไงใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่ามันใช้แผนมาหลอกข้า ข้าจะโดนผนึกถึงห้าร้อยปีได้ยังไง ห้าร้อยปีเต็มๆ ห้าร้อยปี เจ้าลิงบ้านี่กำลังโกรธอยู่ยูไลอยู่ นี่ฉันจะ game over แล้วเหรอย่า ภารกิจปราบซุนหงอคงยังเหลือเวลาอีกสิบนาที แจ้งเตือนอยู่ได้ นี่ข้าจะตายอยู่แล้วนะ ยังจะแจ้งเตือนภารกิจอีก อ้า เอาเลือดของแกมาสังเวยข้าดีกว่า เดี๋ยวก่อน เจ้าลิงบ้านี่แกคิดหรือว่าถ้ายูไลไม่ใช้แผนหลอกแกแล้ว แกจะชนะยูไลได้ เฮ้อ คำถามนี้มันมีคำตอบอื่นด้วยหรือไง แต่เท่าที่ที่ข้ารู้ การต่อสู้ระหว่างแกกับยูไลอย่างมากก็มีโอกาสแค่สี่ต่อหก แกสี่ส่วนยูไลหก แกว่าไง ก็หมายความว่าสุดท้ายแกต้องแพ้อยู่ดีไง ก็หมายความว่าสุดท้ายแกก็ต้องแพ้อยู่ดีไง จะให้ข้าพูดอีกสิบรอบยี่สิบรอบร้อยรอบหมื่นรอบคำตอบก็ยังคงเหมือนเดิม ไอ้หัวล้านนี่วอนซะแล้ว ห้าร้อยปีที่ผ่านมาพลังของพระยูไลกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วแกล่ะ พลังของแกอ่อนกว่าเมื่อห้าร้อยปี ที่แล้วอีกสมองของแกก็เช่นกัน ถึงตอนนั้นยูไลจะไม่ใช่แผน จุดจบแกก็เหมือนเดิมอยู่ดี ถ้าแกอยากจะแก้แค้นก็มากับข้าซะ ก็จบตอนที่สองนะครับมาต่อกันที่ตอนที่สามเลยนะครับ เพราะอะไรกัน ก็เพราะว่า ข้าก็มีแค้นกับพวกมันเหมือนกับเจ้าไง แม้ว่าข้าจะอัญเชิญพระไตรปิฎกตามคำสั่งของกวนอิมก็จริง แต่ว่าข้าเองก็มีแผนของข้าเช่นกัน นายกวนอิมบ้าเอ้ย บังอาจ เอาห่วง มงคล ของปลอมมาให้ฉัน การไปอัญเชิญพระไตรปิฎก นี้เป็นแผนที่เธอตั้งใจเอามาแกล้งฉันหรือเปล่าเนี่ยฉันจะไม่เชื่อใน บ้านั่นอีกแล้ว คอยดูนะ ถ้าฉันได้หงอคงโป้ยก่าย ซัวเจ๋งมาครบเมื่อไหร่ฉันจะยกทัพปีศาจ สักล้านตัวเพื่อไป ถมวัดกวนอิมตำหนักหยินเซียว วัด จุยอิม วัด ลุยจุยอิมของเธอให้เละเลย ที่เจ้านี่พูดหมายความว่ายังไงแล้วทำไมพลังของมันถึง ตอนถึงตอนนี้พลังของมันจะอ่อนลงจนแทบไม่รู้สึกไอ้พลังเลยแต่ดูจากความสามารถของมันก่อนหน้านี้แล้วเจ้านี่เก่งกว่าข้าซะอีก หรือว่ามันจะมีวิชาลับอยู่ เจ้าคงจะกำลังสงสัยสิว่าข้าใช้วิชาลับอะไรอยู่ ถ้าเจ้ายอมไปกับข้าแล้วก็ข้าจะถ่ายทอดวิชาทั้งหมดที่ข้ามีให้กับเจ้า แค่เราเพิ่มระดับวิชาจนเปิดร้านค้าระบบได้ก็จะมีวิชาให้เราเลือกซื้อเยอะแยะเลย ถ้าเจ้าไม่อยากมาอยู่กับข้าข้าก็ไม่บังคับหรอกแต่ข้าเตือนไว้ก่อนเลยนะ ถ้าเจ้าโดนภูเขานี้ผนึกอีก คงไม่มีใครสามารถช่วยเจ้าออกมาได้อีกแล้วหรอก ถ้าเจ้าฆ่ายูไลได้แก้แค้นได้สำเร็จ แล้วเจ้าคิดจะทำอะไรต่อการแก้แค้นของข้า ไม่ได้จบแค่นั้นหรอกนะ ภารกิจปราบซุนหงอคงยังเหลือเวลา อีก ห้าวิสุดท้ายภารกิจปราบซุนหงอคงยังเหลืออีกสี่วิสุดท้าย ภารกิจปราบซุนหงอคงยังเหลืออีกสามวิสุดท้ายภารกิจปราบซุนหงอคงยังเหลืออีกสองวิสุดท้าย ภารกิจปราบซุนหงอคงยังเหลืออีกหนึ่งวิสุดท้ายเอื้อ ยินดีด้วยภารกิจสำเร็จได้รับค่าประสบการณ์แปดสิบแต้มฮะ ฟังให้ดี หวังว่าที่เจ้าพูดมาในวันนี้เป็นความจริงทั้งหมด ไม่งั้นแล้วก็ เจ้าคงรู้ดี สินะ ไปเตรียมชุดสะอาดๆมาให้ข้าตัวหนึ่ง แล้วก็เอาผ้าโพกหัวด้วยเพราะใส่ห่วงนี้แล้วมันทำให้ข้ารู้สึกเหมือนข้าเป็นสัตว์เลี้ยงของเจ้า ข้าจะต้องหาวิธีฟื้นฟูพลังที่เร็วที่สุดให้ได้ เพราะฉะนั้นอดทนกับเจ้านี่ไปก่อน รอด้วยสิ เจ้าลิงบ้า เขาภูถัว เฮ้อ อื้อ กวนอิม พระถังปลดผนึกของซุนหงอคงได้สำเร็จแล้ว ฝีมือไม่เลวสมกับเป็นชาติที่สิบของจินสาน แถมเขายังพูดด้วยว่าเขาจะช่วยซุนหงอคงแก้แค้นพระยูไล ว่าไงนะ ท่านกวนอิม พระถังมันโอหังขนาดนี้ให้ข้าไปจัดการมัน ระวังตัวด้วย ข้าจะทำให้ดีที่สุดเลย จินซานจือ จงแสดงให้ข้าเห็นเถิดว่าเจ้าสามารถทำได้สักแค่ไหนเชียว ก็จบตอนที่สาม มาต่อกับตอนที่สี่กันนะครับ ฮึเหี้ยอืม อืม ฮึอย่ามาดูถูกพวกข้านะเฟ้ย วิชาแผดเผา ขนข้า อะไรวะ จ้า กุ๊ก เหล่าปีศาจที่แสนโง่เขลา จงมาเป็นค่าประสบการณ์ เอื้อของข้าซะดีๆ ติ๊งตอง ยินดีด้วยค่าประสบการณ์ของผู้ใช้งานเพียงพอสำหรับการขึ้นระดับแล้ว ผู้ใช้งานต้องการขึ้นสู่ระดับต่อไปหรือไม่ แน่นอนอยู่แล้ว ยินดีด้วย อัปเกรดพลังสำเร็จ ระดับของหมอนั่นสูงขึ้นอีกแล้ว เวลาเพียงแค่สามวันพลังของหมอนั่นสูงขึ้นถึงสามระดับ อา ร่างกายที่แสนจะสดใหม่ บนโลกนี้มีวิชาที่สามารถไต่ระดับได้เร็วขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ไอ้พระนี่มัน ไก่นึ่ง ผัดเผ็ดกระต่าย หนูอบ หงอคง วันนี้อาจารย์จะโชว์ฝีมือการทำอาหารให้เจ้าดูเอง ไอ้โล้นนี่มันไม่ได้ขึ้นระดับด้วยวิธีฆ่าปีศาจเท่านั้น แล้วมันยังกินปีศาจอีกด้วย ทำไมยูไลถึงได้เลือกคนแบบนี้ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกัน วัตถุดิบชั้นสูงมักจะต้องปรุงด้วยวิธีพื้นบ้านเท่านั้น อย่าเพิ่งรีบกินสิหงอคง แหวก เอื้อ ปะโป๊ยก่าย หงอคงช่วยควบคุมศิษย์น้องของเจ้าหน่อย ก็แค่หมูตัวหนึ่ง ทำไมเจ้าไม่ลงมือเองล่ะ ก็เพราะว่านั่นโป๊ยก่าย เฮ้อ นี่เจ้าตั้งชื่อให้หมูด้วยเหรอ ยุ่งยากจริงๆ บึ่ม โป๊ยก่าย อ้า โป๊ยก่าย เจ้าเพิ่งได้เปิดตัว ก็โดนศิษย์พี่ของเจ้าตีตายซะแล้ว เจ้าตายได้อนาถมาก ทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของอาจารย์อย่างข้าเอง ใครเป็นศิษย์พี่มันฟะ ก็แค่หมูที่จิตสำนึกยังไม่ตื่นตัวหนึ่ง ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะขัดรองเท้าให้ข้าซะด้วยซ้ำ จิตสำนึกยังไม่ตื่นเหรอ ผิดบทแฮะ โป๊ยก่ายไม่ได้เปิดตัวด้วยฉากนี้นี่หว่า อะฮึม หงอคง เจ้าเคยได้ยินพลังที่มีชื่อว่าการหยั่งรู้ไหม ข้าดูมาแล้ว อนาคตเจ้าจะมีศิษย์น้องสองตัวหนึ่งเป็นหมูและอีกตัวหนึ่งเป็นปลา ข้าไม่อยากรู้ของเรื่องของอนาคต ไหนเจ้าสัญญาว่าจะถ่ายทอดวิชาลับให้ข้าไง ก็บอกแล้วไงว่าเสียหายหนักมากจากการไปเปิดผนึกให้เจ้า ข้าจะต้องฟื้นฟูให้เสร็จก่อนถึงจะสามารถถ่ายทอดวิชาให้เจ้าได้ แม้เจ้าลิงนี่มันฉลาดชะมัด เราต้องหาทางเปิดร้านค้าระบบให้ได้โดยด่วนแล้วสิ ร้านค้าระบบเปิดเมื่อผู้ใช้อยู่ระดับสิบ พยายามเข้านะ หุบปาก ถ้าห่วงทองหงอคงนะ หุบปาก ถ้าห่วงทองมงคลที่ข้าได้มาเป็นของจริงละก็ ข้าไม่ต้องกลัวเจ้าลิงบ้านั่นแล้ว ใครวะ อมิตพุทธที่มีดวงดาวเจ็ดดวงอยู่บนหัว แบบนี้ท่านคงจะเป็นพระถังสินะ ฮึฮึ สนุกละทีนี้ ก็จบตอนที่ ก็มาต่อกันตอนที่ห้าเลยนะครับ เชิญด้านในขอรับ ด้านนี้ อมิตภูต ท่านจินสือ ที่แท้ก็ท่านจินสือนี่เอง ข้าได้ยินชื่อเสียงท่านมาเยอะเลย ก็ไม่ขนาดนั้น อย่างน้อย อย่างน้อยก็คงไม่เท่าท่านถังหรอก นี่น่ะเหรอ จีวรที่เจ้าแม่กวนอิมมอบให้ ถ้าตามในต้นฉบับ เจ้าพระนี่ซ่อนสมบัติเอาไว้เยอะเลยนะ คิดจะขโมยจีวรของฉันเหรอ ฮึ ห่วงตัวแกก่อนเถอะ เจ้าอาวาส อาหารพร้อมแล้วขอรับ ท่านถัง อาหารธรรมดา หวังว่าท่านจะไม่รังเกียจนะ ในที่สุดก็จะได้กินข้าวแล้ว เฮ้อ เสียดายหมูป่าของฉันจัง ยังไม่ทันได้ย่างเลย งบของวัดเรามีจำกัด เลยมีแต่ของแบบนี้ให้ท่านจินกิน ฮึ อาฮ่าฮ่า ข้าไม่กินอาหารหลังเที่ยงนะ พวกเจ้ากินกันเองเถอะ ของคุณท่าน ขอบคุณท่านจินมากขอรับ ฝีมือการแสดงแบบนี้ ถ้าข้าไม่ได้อ่านไซอิ๋วต้นฉบับมาก่อนละก็ ข้าคงโดนเจ้าพวกนี้ตบตาไปแล้ว ข้าต้องหาทางเอาตัวรอด อ่า จริงด้วย ถึงเวลาสวดมนต์แล้วนี่นา ข้าพาศิษย์ไปสวดมนต์ก่อนนะ ขอตัว ท่านเจ้าอาวาส ลงมือคืนนี้เลยไหม แต่คืนนี้เป็นวันวันนั้นนะ ฮึ คืนนี้ ข้าจะต้องได้จีวรตัวนั้นมา ทำไมถึงไม่มีคนกัน อาก มีกับดัก จุดไฟ จุดไฟเร็ว อาก ตาบ้า ตาข้า โอ้ย จีวรข้า จีวรข้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม จีวรของข้าอยู่ไหน พระถังมันเอาจีวรของข้าไปไว้ไหน เจ้าอาวาสหงอคงมันหายไปแล้ว หรือพวกเขาจะรู้เรื่องอะไรเขาเลยหนีไป ไม่มีทางปากถ้ำของเรามีอักขระวางไว้อยู่ ถ้าพวกมันออกจากถ้ำเราก็ต้องรู้สิ หรือว่าพวกเขาไปที่นั่นกัน หา ต้องหาพวกมันให้เจอ ก็จบตอนที่ห้าแล้วนะครับ มาต่อกันที่ตอนที่หกเลยนะครับ เฮ้อ ทำไมข้าต้องได้ทำงานหนักๆตลอดเลย ก็ว่าทำไมต้องสร้างวัดในถ้ำที่แท้ก็แบบนี้นี่เอง นี่ต้องเป็นห้องที่เจ้าจีนสือนั่นซ่อนสมบัติแน่ๆ ฮึ นั่นไง ออร่าของทอง ว้า จอบทอง ไม้คานทอง ถ้วยทอง จอบทอง ไม้คานทอง ถ้วยทอง ขอให้ข้าสามารถ ขี่ ขี่กระเรียนโบยบินสู่สวรรค์ได้ดังเทพ สามารถเปลี่ยนหินให้เป็นทองได้ สามารถมีสนมสามร้อยหกสิบห้าคน ข้าจะเปลี่ยนวันละคนเลย ฮิฮิ เป็นฮ่องเต้ไม้คานทอง ขอให้รวย สนมในวัดนี้มันมีขุมทองอยู่เหรอ แต่พวกขุดทองนี่มัน อย่าบอกนะว่าขุดทองจนเป็นเอ๋อไปแล้ว ถึงวันที่หนึ่งแล้ว ได้เวลาจ่ายของบำเรอแล้ว ท่านครับ ให้เวลาข้าอีกสองวัน ขอร้องค่ะ ให้เวลาเหรอ ไม่มีทองก็จ่ายก็ไปตายซะ ไอ้แก่ไร้ประโยชน์ พวกแกหาที่หลบ หลบมันด้วยล่ะ ตายแล้วเหรอ รีบๆเอาทองมาจ่ายได้แล้ว นี่มันขุดทองผิดกฎหมายสินะ ว่าแต่ทำไมถึงไม่มีคนเฝ้าทางเข้าเลย แสดงว่าต้องมีกับดักวางอยู่แน่ๆ รู้งี้น่าจะเอาหงอคงมาด้วย อย่างน้อยๆก็เป็นโล่บังกับดักให้ฉัน หงอคง เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้พระบ้า แกจับตรงไหนอยู่นะฮะ หงอคง ข้าสาบานว่าข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เป็นโล่บังกับดักที่ดีจริงๆเลย มาหาข้าเอง
สบายแล้วไข่
มาหาข้าเองในยามที่ข้าต้องการ หงอคง ข้าคิดว่าเจ้านี้รู้แต่แรกแล้วซะอีกว่าข้าซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ แต่เหมือนว่าเขาจะไม่รู้แฮะ พวกเจ้าทำได้ดีมาก พวกเจ้าต้องได้รับสิ่งตอบแทนเป็นอย่างดีแน่ ตอนนี้กำลังจะถึงเวลาที่เรานัดกันไว้ ทำเรื่องเลวทรามชั่วช้าขนาดนี้ ข้าจะกำจัดเจ้าแทนสวรรค์เอง อมิตภูต บาปกรรม บาปกรรม พวกเจ้าเป็นอิสระแล้ว ไม่ต้องรู้สึกขอบคุณข้ามากหรอก พวกเจ้ากลับบ้านกันได้แล้ว กลับบ้านไง ไม่เข้าใจเหรอ อย่าบอกนะว่าขุดทองจนเอ๋อไปแล้วจริงๆ หรือว่าข้าจะเป็นเอ๋อกันอยู่แล้ว มันฆ่าบริวารของเจ้าแม่กวนอิม
โอ้เจ้าอ่านทำไมคน
เราต้องแก้แค้น ฆ่ามันทิ้งซะ เราต้องแก้แค้น ฆ่ามันทิ้งซะ อะไรกัน